สวัสดีครับทุกคน ทุกวันนี้ไม่ใช่อย่างนี้แล้วครับ ใหญ่กว่านี้นะครับ ไอ้รังนกเนี่ยนะครับ แล้วก็ดอกไม้เนี่ยบานเต็มเลยข้างบนนะครับ บานแทบจะทั้งต้นแล้วนะครับ อันนี้ก็ผมถ่ายเก็บไว้เป็นการซ่อมรังของตัวผู้นะครับผม กระจาบตัวผู้นะ หัวสีเหลืองๆเนี่ยนะครับ ส่วนตัวเมียจะอยู่ข้างในนะครับ ตอนนี้บานเต็มเลยนะครับ ไอ้ ดอก ตะแบกประดับเนี่ยนะครับ หรือว่าเขาเรียกกันอินทนินอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม แต่ผมจะเรียกแบบโบราณหน่อยนะครับ นี่แหละครับชีวิตนกกระจาบตัวผู้ <laughs> ซ่อมรังนะครับผม แล้วก็เฝ้ารังอย่างนั้นแหละทุกวันนะครับ ถ้าร้อนๆก็เกาะคอนกิ่งบนหรือว่าแอบซุ่มอยู่ตาม ใบไม้นะครับ คอยดูรังดูลูกดูไข่ของตัวเองนะครับ แต่ถ้าตัวเมีย ออกฟักออกตัวมาแล้วเนี่ย ตัวเมียจะเป็นฝ่ายหาอาหารนะครับ ตัวผู้ก็หาเหมือนกันแต่ส่วนมากจะเป็นตัวเมียนะครับ บินเข้าบินออกเพื่อป้อนเหยื่อ ลูกน้อยในรังนะครับ ตัวผู้ก็ซ่อมดูขั้วหลังนี้นะครับผมขั้วข้างบนนะฮะ แข็งแรงมากเลย ตรงนี้ทั้งหมดมี5รังตอนนี้มีอยู่รังเดียวนะครับ รังอื่นๆนะไปย้ายไปทั้งอื่นหมดแล้วเกาะทั้งต้นยูคาเนี่ยทางเนี้ยนะครับ แล้วก็ไปสร้างที่ต้นมะพร้าวนะเต็มเลยนะครับผม อยู่เป็นชุมชนเลยนะครับ ที่บินผ่านไปวิบๆเมื่อกี้ก็ เป็นกระจาบนะผมคือไปคาบหญ้ามานะครับ แล้วก็ผ่านมาทางหลังบ้านผมเนี่ย ไปที่ต้นมะพร้าวนะครับ ก็เก็บบรรยากาศนะครับเก่าๆนะครับผมเดี๋ยวใหม่ๆก็จะอัปเดตให้ดูนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับสำหรับท่านที่ชอบเนี่ยนกแบบนี้นะครับแล้วนกต่างๆที่นก แปลกๆนกสวยนกงามนะครับ ผมก็ชอบในส่วนตัวผมนะครับ ก็จะเก็บไว้นะครับแล้วก็ลงทยอยลงให้ดูนะครับ กับอาชีพของผมนะครับการหาผึ้งกันนะครับผม ขอบคุณอีกครั้งครับผม สวัสดีครับ